สัมปจิชามินาสังสิโมพระมาจมหาเทวาสเพยคาปรายันติ พระมาจมหาเทวาอภิราภาภวันตุเมมหาปุญโญมหาราโภภวันตุเม มิเตภาวหาเตโพธามาอาอุนาโมพุทธายาเวราทโยเวรโคนายัง เวราหิงสาเวราทาสีเวราทาสาเวราทิโยพุทธสามมานีมามาพุทธสัสวาหุมสมติชามีเพ่งเพ่งพาพาหาหาเรเรนะไปสวดกันซะมีเวลาก็ภาวนากันภัยเศรษฐกิจมันลุมเล้าเข้ามาเดี๋ยวต่อไปพอเขาลบกันใหญ่นะบ้านเราจะรวยขายอาหารรวยขายข้าวรวยเลยนี่เรื่องจริง นะศึกตะวันออกกลางถ้าเขาลบกันแล้วมันลามนะถ้าลามมากๆเขาปลูกข้าวกันไม่ได้โดนกัมมันตรังสีนิวเคลียร์กันนะบ้านเราเนี่ยจะรวยนี่รวยจริงๆเอานะจอยวันนี้จะมีโชคลาภไหมคะ ไพ่บอกว่าเจ้ามีโชคนะจอยนะ ไพ่เก้าเหรียญขึ้นเจ้ามีโชคนะอ่ะของขวัญมา เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า อย่างเพียงเท่านั้นเอามาเร็ว เร็วแซ่ เร็วแซ่พวกเจ้าทั้งหลายคนละ เก้าพันเก้าร้อย เก้าสิบเก้า แชร์เพียงเท่านั้น นะรู้จักไหม เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า แชร์ นะขอจอขอใจออกไปด้วยนะจัดของขวัญมานะหัวใจส้ม เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ชิ้นนะ นะเออว่าไง กดแชร์ออกไปแซ่นะ มีอะไรก็ถามถามกันตอนนี้แหละนะ <coughs> นะมีอะไรก็ถามถามกัน เดี๋ยวพอออกจากรายการแล้วผมก็กลายเป็นคลิปไป นะเจ้าเข้าใจกันมา พอมันกลายเป็นคลิปไปอ่ะมันก็เท่ากับเสียโอกาสในการดูดวงกันนะอาจารย์ก็บอกไว้แค่นี้แหละนะเพราะว่าถ้าจะดูไปดูที่บ้านเขียวไปติดต่อได้ที่ นะบ้านเขียวนะ เอ เจ ที โอ พี หนึ่งหก นะเป็นตัวเล็กทั้งหมดนะ เอ เจ ที โอ พี หนึ่งหก นะบ้านแดงก็มีนะชมรมโหราศาสตร์เอกอุเทพนิมิตพยากรณ์นะ ถ้าบ้านน้ำเงินก็ไปที่อาจารย์ท็อปนะ นะไปติดต่อได้ที่นะนะ ไปติดต่อได้ นะถ้าจะดูดวงแบบเป็นส่วนตัวนะ เร็ว เร็วเข้าเซ่ เพียงคนละ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า แชร์เพียงเท่านั้น เจ้าทั้งหลายเออเร็ว เร็วเข้าเพียงคนละ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า แชร์ นะเวลามามาถามให้ให้ถามดวงอ่ะไม่ค่อยจะถามกันหรอก นะถ้าจะไปถามเป็นส่วนตัวเสียค่าครูนะ นะ นะเสียค่าครูนะ พันห้านะเออ พันห้าสามพัน